คำนวณผลบอลกับทีเด็ดโป้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 5 ตุลาปี 67 4 คู่วันนี้มาจาก premierleague ทั้งหมดคู่แรกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลคิกออฟ 6 โมงครึ่งหมายการเปิดมาให้ลิเวอร์เหนือกว่าอยู่ที่ 1 ลูก เจ้าบ้านพาเลซตอนนี้อยู่อันดับ 18 ของตารางแข่งไป 6 ยังไม่ชนะเสมอ 3 แพ้ 3 ทำได้ 3 แต้ม ส่วนลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงมีอยู่ 15 แต้ม แข่ง 6 ชนะ 5 แพ้ 1 Head to Head เกมล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซไป 1-0 เมื่อเดือนเมษายน 2024 ที่ผ่านมา ส่วนเกมล่าสุดที่พาเลซเปิดบ้านเจอหงแดง พวกเขาแพ้ให้ลิเวอร์พูลไป 2-1 ผลงานเกมล่าสุดของพาเลซบุกไปแพ้เอเวอร์ตันในบอลลีก 2-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเสมอแมนยู 0-0 ส่วนลิเวอร์พูลเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาได้ 2-0 ใน UCL ส่วนในศึก premierleague บุกไปชนะวูฟได้ 2-1 ตัวหลักพาเลซวันนี้เอเซ่ มาเตต้า และเอนคิเทีย ส่วนลิเวอร์พูลมีโชตา ซาร่า และหลุยส์ดิอาซโป้งเดียวมองว่าลิเวอร์พูลยังคงมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แต่อาจจะเสียเปรียบในเรื่องของพละกำลังที่ได้พักมาน้อยกว่าทางด้านคริสตัลพาเลซและถ้าดูจากสถิติ Head to Head คู่นี้มักจะชนะกันไม่ขาด โป้งเดียวคำนวณว่าลิเวอร์พูลจะบุกชนะได้แค่ 2-1 นะทุกคน คู่ต่อมาอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเซาแธมป์ตันคิกออฟ 3 ทุ่ม หมายการเปิดมาให้อาร์เซนอลเหนือกว่า 2.25 ปัจจุบันอาร์เซนอลอยู่อันดับ 3 ของตารางแข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้เก็บได้ 14 แต้ม ส่วนเซาแธมป์ตันอยู่อันดับ 19 ทำได้แค่แต้มเดียว แข่งไป 6 นัดยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 แพ้ไป 5 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันอาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับเซาแธมป์ตัน 3-3 เมื่อเดือนเมษายน 2023 เกมล่าสุดอาร์เซนอลเล่น UCL เปิดบ้านชนะเปแอสเชได้ 2-0 ส่วนเกมลีกเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ 4-2 ส่วนเซาแธมป์ตันเกมล่าสุดบุกแพ้บอร์นมัธ 3-1 ตัวหลักอาร์เซนอลวันนี้ฮาแวร์ต ทอสซา ดีแคนไรส์ มาตินาลีและซาก้า ส่วนเซาแธมป์ตันมีหน้าคู่อย่างคาเมรอน อาร์เชอร์และเบเรตันโป้งเดียวมองว่าอาร์เซนอลยังคงดูเหนือกว่าทุกอย่าง ยิ่งเกมในบ้าน 3 นัดหลังสุดเก็บผลการแข่งขันได้ทั้งหมดและยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูก แล้ว 3 เกมนี้ยิงรวมกันไปถึง 11 ลูกด้วยกัน ส่วนเซาแธมป์ตันเอง ผลงานยังไม่กระเตื้องขึ้น ยิ่งเจอทีมใหญ่แบบอาร์เซนอลน่าจะยันไม่ไหว โป้งเดียวคำนวณว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านชนะ 3-0 นะทุกคน คู่ต่อมาแมนซิตี้เปิดบ้านเจอฟูแล่มคิกออฟ 3 ทุ่ม หมายการเปิดมาให้ซิตี้เหนือกว่า 1.75 ปัจจุบันซิตี้อยู่อันดับ 2 แข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ เก็บได้ 14 แต้ม ส่วนฟูแล่มอยู่อันดับ 6 แข่ง 6 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เก็บได้ 11 แต้ม Head to Head เกมล่าสุดฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ซิตี้ไป 4-0 ส่วนเกมล่าสุดที่เล่นกันในบ้านซิตี้พวกเขาก็เอาชนะฟูแล่มได้ถึง 5 ประตูต่อ 1 เกมล่าสุดซิตี้บุกไปชนะสโลวานบาติสลาวาใน UCL 4-0 ส่วนเกมลีกในบ้านล่าสุดเปิดบ้านเสมออาร์เซนอล 2-2 ส่วนฟูแล่มเกมล่าสุดบุกไปเอาชนะฟอเรสต์ได้ 1-0 ในเกมลีก ตัวหลักซิตี้วันนี้ฮาแลนด์โฟเดนกิลลิตและแบร์นาโดซิลวา ส่วนฟูแล่มมีลาอูคิมิเนส อดามาตาโอเร่ สมิธโรและอีโวบี้เป็นหัวใจหลักในเกมรุก โป้งเดียวมองว่าหลายคนอาจมองว่าซิตี้เมื่อขาดเดอะบอยและโรดี้อาจจะทำให้มีปัญหา แต่ว่าณตอนนี้เดอะบอยน่าจะผ่านการเช็คฟิตต้องรอลุ้นก่อนเกมอีกที แต่ผลงานในบ้านของซิตี้ก็ต้องบอกว่าดูดี และมั่นใจได้เลยว่าปิดประตูแพ้ไปได้เลย ส่วนผลงานของฟูแล่มพวกเขาไม่แพ้ใครมา 7 เกมติด ชนะ 4 เสมอ 3 แต่วันนี้ต้องเจอคู่ปรับอย่างซิตี้ที่พวกเขาเหมือนจะแพ้ทางมาตลอด แต่ด้วยฟอร์มและความมั่นใจตอนนี้เชื่อว่าฟูแล่มน่าจะแพ้ไม่ขาด โป้งเดียวคำนวณว่าซิตี้จะเปิดบ้านเฉือนได้แค่ 2-1 นะทุกคน คู่สุดท้ายเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลคิกออฟ5 ทุ่มครึ่งหมายการเปิดมาให้นิวคาสเซิลเหนือกว่าที่ 0.25 ปัจจุบันเอเวอร์ตันอยู่อันดับ 16 แข่ง 6 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 4 เก็บได้ 4 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 7 มี 11 แต้มแข่ง 6 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไปแค่ 1 เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอเอเวอร์ตัน 1-1 ในเกมลีก ส่วนเกมล่าสุดที่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลพวกเขาเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 3-0 ผลงานเกมล่าสุดของเอเวอร์ตันเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซ 2-1 ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลเกมล่าสุดเล่นคาราบาวครับเปิดบ้านชนะวิมเบิลดันไปแค่ 1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดบุกแพ้ฟูแล่ม 3-1 ในเกมลีกตัวหลักเอเวอร์ตันวันนี้ดาไวท์แบ็กนิลไคเวิร์ดเลวิน แจ็คแฮร์ริสัน ส่วนนิวคาสเซิลน่าจะใช้ 3 แนวรุกอย่างเมอร์ฟี่ กอร์ดอน และฮาวิบาน โป้งเดียวมองว่าเอเวอร์ตันกำลังมีความมั่นใจ 3 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้เสมอเซาแธมป์ตันเสมอเลสเตอร์และเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะพาเลซได้ 2-1 ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลเองเกมที่แล้วเฉือนชนะวิมเบิลดันได้ 1-0 มีการ rotation ตัวผู้เล่นพอสมควร แต่ในเรื่องเกมรุกนิวคาสเซิลยังดูดีกว่าเอเวอร์ตันแต่ถ้ามาดูผลงานเกมเยือนของนิวคาสเซิล4 นัดก่อนหน้านี้ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ก็ยังแอบเสียวว่าเกมนี้อาจจะไม่ชนะเอเวอร์ตันเพราะด้วยฟอร์มเกมเยือนที่ยังไม่ค่อยแน่นอน โป้งเดียวคำนวณว่าคู่นี้จะเสมอกัน 1-1 นะทุกคน แล้วท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับทัศนะคู่อื่นๆได้ที่ MJM789 มีแอดนำหน้า